พร้อมครับพร้อมครับ
ค่ะ ท่านสุเทพคะวันเกิดปีนี้อะค่ะ เราของขวัญที่เราอยากได้มากที่สุดอะค่ะคืออะไร
ไม่อยากได้ของขวัญอะไรหรอกครับ แต่ว่า อยากจะเชิญชวนบรรดา ผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหลาย ญาติพี่น้องทุกคน ได้ผนึกกำลังกัน ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง บ้านเมืองเราก็ ยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าอยู่รอดปลอดภัย จำเป็นที่ยังจะต้องรวมพลังกัน ทำงานตามหน้าที่ของแต่ละคน รับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อที่จะพาประเทศชาติให้ พ้นจาก วิกฤตทั้งหลาย แล้วก็ในฐานะที่เป็น แกนนำ ของพรรค รวมพลังประชาชาติไทย เราก็ จะชักชวน กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคทุกคน ร่วมกัน ระดมสมองระดมความคิด และก็จะมอบหมายให้ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ ไปเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของท่านนายกรัฐมนตรีภาระของรัฐบาล ในการฟื้นฟู เศรษฐกิจของครอบครัว ผู้ใช้แรงงานซึ่ง คงจะ เจอภาวะการว่างงาน จำนวนมากมายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่เราจะยึดหลักแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียง ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ เป็นหลักในการทำงานในคราวนี้ แล้วก็จะผนวกรวมกับ ความ ก้าวหน้าทางดิจิตอลเทคโนโลยี คราวนี้เราจะ ทำให้กระทรวงแรงงานเนี่ย เป็นกระทรวงเศรษฐกิจที่สำคัญของ บ้านเมืองนี้นี่คือความหวังความตั้งใจของพวกผมนะครับ
ตอนนี้ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมคะว่าเรายังครองเก้าอี้กระทรวงแรงงานอยู่อะค่ะ
ผมได้รับคำถามนี้บ่อยมากเลย ผมเรียนพวกเราครับว่าในประเทศไทยวันนี้เนี่ย ต้องฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พวกเรามีหน้าที่ร่วมแรงร่วมใจกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อที่จะ ทุ่มเททำงานนำความสุขกลับมาให้ประชาชนได้ ท่านประกาศชัดเจนนะครับ ผมไม่ได้พูดจาไปประจบสอพลออะไรท่าน เพราะว่าผมไม่ได้ ไปมีตำแหน่งอะไร แต่ว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกแถลงการครั้งหลังสุด เรื่อง การที่จะรับฟังข้อเสนอความคิดเห็นจากประชาชน ขอให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้ร่วมกันคิด ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน แล้วก็ขอให้ประชาชนได้เป็นผู้ประเมินผลการทำงานของรัฐบาลของฝ่ายบริหาร ถ้าคนอื่นพูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นวาทกรรม แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเนี่ยผมเชื่อ ว่า ท่านคิดท่านเชื่อมั่น ท่านยึดถือแนวทางนี้จริงๆผมจึงถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของประเทศไทยที่ผู้นำ ให้ความสำคัญกับประชาชนอย่างจริงใจเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็มีหน้าที่ ช่วยท่านทำงาน นะครับ ท่าน คิดท่านประกาศอะไรออกมาเราก็ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ส่วนคนอื่นจะมีข่าวลือข่าวลวงข่าวปล่อย เราอย่าไปเสียเวลานะครับ เอา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหลักวันนี้
ท่านคะว่าก็มีกระแสบอกว่าท่านอเนกเหมาะสมกับ รัฐมนตรีในกระทรวงอื่นๆ
<laughs> ผมเรียนอย่างนี้ครับ เวลา ร่วมรัฐบาลกันผมเคยเป็นผู้จัดการรัฐบาล ตอนนั้นก็พิจารณากันแล้วว่า พรรคไหนใครจะไปดูแลรับผิดชอบกระทรวงอะไร ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ ตอนเริ่มต้นคราวนี้ก็เหมือนกันครับ เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีเห็นว่า พรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย มันเป็นพรรคการเมืองของประชาชน ท่านก็ไว้ใจที่จะให้ไปดูแลกระทรวงแรงงานซึ่ง เป็นกระทรวงที่ มีประชาชนผู้ที่ เป็นลูกจ้างเขาเป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยจำนวนมากในประเทศไทยรองลงมาจากเกษตรกร ทีนี้เมื่อเวลาเราไปทำงานกันเนี่ย พวกเราทำงานกันทั้งพรรค ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยก็เป็นหัวหน้าคณะทำงาน ที่ ช่วยคิดนโยบายช่วยคิดโครงการช่วยคิดแผนงานให้กระทรวงแรงงานทำมาโดยตลอด ตอนนี้ผมเรียนว่าดร.อเนกนะครับ เป็นประธาน คณะทำงานที่ยกร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม เราจะแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมเพื่อที่จะให้ระบบประกันสังคมเนี่ย มีประสิทธิภาพ แล้วก็อำนวยประโยชน์ให้กับ นายจ้างลูกจ้างมากขึ้น ในขณะเดียวกัน พวกเราก็ทั้งพรรคเลยก็ร่วมกัน ยกร่าง พระบัญญัติจัดตั้งธนาคารประกันสังคม นี่เป็นงานที่เราทำมา เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ทั้งยังมีร่างพระบัญญัติ เพื่อดูแลแรงงานนอกระบบนะซึ่งเราก็ทำกันมา รวมทั้ง แผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจครอบครัวผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเราได้ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปเสนอสภาพัฒน์ไป เราพร้อมที่จะทำงานอย่างนี้ เพราะว่าทำการบ้านกันมาเป็นปีๆทำงานกันมาเป็นปีๆเราจะสานต่องานที่เราทำมาแล้ว
แต่ช่วงนี้เป็นรัฐมนตรีคนเดิมอยู่นะคะ แล้วเราจะทำไงคะยังไม่มีการปรับท่านคนเก่าเลย
ก็แล้วแต่ท่านนายกรัฐมนตรี จังหวะเวลาในการจะปรับคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนรัฐมนตรีเนี่ย ต้องแล้วแต่ท่านนายกรัฐมนตรี เราเข้าใจสถานการณ์ดี เราเข้าใจว่ามันมีจังหวะมันมีเวลาอยู่
แต่ในภาพใหญ่เองเนี่ยครับคือเรายังไม่เห็นว่าใครที่จะมานำเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเองเนี่ย ตรงนี้เองมันจะถ้าเป็นฝ่ายการเมืองมานำเองเนี่ยมันจะทำให้การทำงานในฐานะที่เราเป็นกระทรวงที่ดูเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องแรงงานด้วยเนี่ยทำงานลำบากไหมครับ
วันนี้ยังมีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจที่ทำงานให้กับท่านนายกอยู่ คืออาจารย์ดรสมคิดนะครับ และผมยังไม่ได้ยินเสียงท่านนายกรัฐมนตรีพูดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย และถึงแม้จะมีทีมเศรษฐกิจ วันนี้ว่าไปแล้วก็เหมือนกับว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยซ้ำนะครับ ท่านก็ใส่ใจในทุกเรื่องทุกประเด็นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านสุเทพคะ
ขา
เรื่องกรณีมีประเด็นเรื่องของลิงอะค่ะ
เรื่องอะไรนะครับ
ลิงค่ะ
ลิง
ในฐานะท่าน ภาคใต้เนี่ย
ผมเป็นคน สุราษฎร์ธานีเป็นคนภาคใต้ อยู่ท่ามกลางสวนยางสวนมะพร้าว เรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ คนที่เป็นชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่เข้าใจวิถีชีวิต ของชาวสวนมะพร้าว ลิงที่เขาเลี้ยงเพื่อมาช่วยเก็บมะพร้าวเนี่ย เขาปฏิบัติอย่างดีนะครับ ดูแลด้วยความเมตตาดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานเลย ชาวสวนเหล่านั้นเห็นคุณค่า ของลิงนะครับ ทีนี้ถ้าคนมองด้วยสายตาภายนอก ชาวต่างชาติเขามองผิวเผิน เขานึกว่าเป็นเรื่องของการทรมานสัตว์อะไรมันไม่ใช่ เรายังใช้ม้าลากรถมาเลยครับนะในสมัยโบราณเรายังใช้วัวใช้ควายไถนาเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ นะแต่ว่ายุคสมัยนี้ก็มีคนที่คิดอะไรแปลกๆ เราก็ต้องฟังเขาไปเฉยๆเราอย่าไปตื่นเต้นมาก นะครับ ไม่งั้นมันก็จะทำอะไรกันไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ มาตั้ง เราประชุมกันทุกสัปดาห์คุยกันเรื่องกระทรวงแรงงานทุกคนในพรรครู้ว่าทำอะไรเป็นยังไงทุกขั้นตอน
แต่เป็นช่วงว่างยังไม่มีการเปลี่ยนท่านบอกต่อก็ยังประชุมครม.
ไม่มีช่วงว่างอะไรครับไม่มีเลยนี่ก็ธรรมดา
แล้วงานที่จะเสนอครม.
เสนอไปแล้ว ทำเรื่องไปเสนอเรียบร้อยทำบันทึกไปจากเลขาธิการพรรคแผนงานโครงการอะไรส่งไป
อ๋อค่ะ ผ่านใครไปคะผ่านรองนายก
ส่งผ่านหม่อมราชวงศ์จตุมงคลตอนที่เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็สำเนาถึงปลัดกระทรวงอธิบดีหมดทุกคน อันนี้ก็ทำไป เป็นนานแล้ว ไปทานข้าวกันครับ